ครับเย็นๆครับออกกำลังกายครับ ก็อีกวันหนึ่งครับที่สวนกล้วยรามอินทราเจ็ดเจ็ดนะฮะโอ้โหวันนี้ ต้นกล้วยใหญ่โตแล้วครับมาดูที่ว่าเครือไหนตัดได้บ้าง ต้นสูงมากตัวนี้กำลังออกเครือครับ มียี่สิบสามหน่อครับใน รามอินทราเจ็ดเจ็ดเนี่ย ต้นใหญ่ๆเลยครับ ยี่สิบสามหน่อครับ นี่ต้นไหนตัดได้บ้างเนี่ยตัวนี้ตัดหัวปีมั้งเนี่ย เครือใหญ่เลยผมต้องรดน้ำด้วยครับรดน้ำให้มันด้วยครับเนี่ย โอ้ตัวนี้ตัดได้แล้วมั้งเนี่ย ปีกล้วยตัดได้แล้วมั้งเนี่ยน่าจะได้แล้ว ปีกล้วยตัวนี้ตัดได้แล้ว ปีกล้วยตัดได้แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวตัดปีกล้วยตัวนี้เลยครับนะ น่าจะ น่าจะได้แล้วเนี่ยประมาณนี้พอแล้ว ฮะเดี๋ยวดูนะฮะ เนี่ย แบบนี้เลยครับพอละ ใบถ้ารกเกินไปก็ต้องแต่งออกบ้างนะครับ ให้รับแสง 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 นี่ดึงไม่หมดวันก่อนอ่าให้รับแสงครับ ตรงนี้ริมคลองนะซอยรามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองนะฮะริมคลอง กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าโอ้โหต้นใหญ่ๆเลยครับ ต้นใหญ่ๆปลีใหญ่ๆเลยโอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับปลีเนี่ยใหญ่มากเลยครับนะฮะ รามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองครับ ดูเครือนี้ตัดได้ยัง ดูเครือนี้แก่ยังตัดได้ยัง เจ็ดสิบเจ็ดแยกสองกรุงเทพมหานครครับ ปลูกกล้วยเล่นๆไปครับ เอ๊มีนกอยู่ด้วยเครือนี้ ยังไม่แก่เท่าไหร่ครับ มีนกโอ้มีนกอยู่ด้วยครับ ยังตัดไม่ได้ครับตัวนี้ให้เขาอยู่อาศัยก่อนนะฮะ มีนกอยู่ด้วยครับ อันนี้กล้วยหอมทองครับ เดี๋ยวน้ำริมคลองเนี่ยก็รดเขาหน่อยนะฮะตักน้ำคลองมันมีค่า พี เอช พอดีพอดีนะฮะ กล้วยหอมทองครับตัวนี้ครับลูกน่าจะยาวใหญ่ครับ อันนี้กล้วยนาคครับกล้วยนาคครับ ต้นจะสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยครับ ครับตัวนี้ครับมีหลากหลายครับนะฮะ ปลูกกล้วยปลูกอ้อยครับ เนี่ยต้นกล้วยในสวนเนี่ย ปลีใหญ่ๆเลยฮะ โอ้โหนี่กี่กี่เครือเนี่ย นี่กี่เครือเนี่ยโหเครือใหญ่เลยตัวนี้ เครือห่างเลยเครือใหญ่เลยครับต้นใหญ่มากตัวนี้ ต้นใหญ่มากเลยครับ นะฮะประมาณนี้ครับให้ชมสวนครับ รามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวดูกล้วยที่ตัดมานะครับ ไปตัดมาอีกสวนหนึ่งด้วยครับใส่ในรถ เผื่อพรุ่งนี้ได้ขายบ้าง เผื่อพรุ่งนี้ได้ขายบ้าง เผื่อได้ค่ากับข้าวสักร้อยสองร้อย นี่ครับ ตัดมาจากซอยคูบอนสามฮะตรงนี้ กล้วยเครือพวกนี้ครับคูบอนสามครับ มีปีหลายปีเลยครับมีกระถินด้วยครับอ่ะ วันนี้บรรยากาศประมาณนี้ครับรามอินทราเจ็ดเจ็ดแยกสองครับ เรื่องกล้วยกล้วยครับวันนี้ครับ อ่าขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ